สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหงอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านชาติอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้ควายเยอะนะคะเยอะเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้หงเห็นเป็น ในห้างชาวเวียดนามนะคะที่มาซื้อค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เห็นทาง พ่อเลี้ยงทางภาคเหนือนะคะไม่แน่ใจว่าวันนี้ทางพ่อเลี้ยงทางภาคเหนือเนี่ยมาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปอัปเดตราคากันค่ะ
มาเป็นค่าคือจองไปเลยดิ ขอให้วัวไปแถวซ้ายหน่อยนะคะขอวัวไปแถวซ้ายหน่อย ยกถอยออกมาเลยค่ะ ยกถอยรถออกมาค่ะถอยรถออกมาข้างล่างเลยถอยออกมา
วันนี้ควายเยอะนะพ่อเนาะ
โอ้ยน้องต้อ
อ่ะอันนี้ กำลังต่อรองราคากันนะคะ
น้องต้อก็ไม่ขายเลย
เป็นควายตัวเมียนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นแม่ลูกหรือเปล่า
เจ๊เจ๊จุงตัวแม่นี่มาดูหน่อย
เท่าไหร่แม่ลูกหรือเปล่าคะพี่ อ๋อแม่ลูกนะคะสี่หมื่นสอง ค่ะเป็นแม่ลูกละค่ะ สี่หมื่นสองนะคะแม่นี่ก็ตัวใหญ่มากตัวยาวด้วยนะคะ แม่น่าจะสูงประมาณเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบได้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวให้เขาคุยราคากันก่อนนะคะ
พี่อ่านนี่ลองพี่เราลองลองเอา เมาหาเลยก็ได้ โอ้ต่ำแปดพัน
ควายเยอะค่ะวันนี้เท่าไหร่คะเนี่ยพ่อ
ไว้กระเจ้าว่าเจ้าว่าสามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่านี่ตัวผู้ตัวเมียคะเนี่ย วันนี้ควายเยอะมากนะคะ
เอาอีกห้าร้อยจบ ไม่ไม่ได้แล้วเอาอีก เจ็ดพันขายน้องไหม
เดี๋ยวต้องเลย ลูกมันมือใส่ลูกมันบ่เห็น ฮะใช่ ไม่ลูก
ฮะคืนบาทหนึ่งแมวแล้ว
ลูกมันไม่เห็นก็เดียวไป
เอาเงินหัก
เท่าไหร่คะพ่อแม่ลูกเนี่ย
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า แม่ลูก
Chuyển đồ đồ nào đây mua.
ของพี่เหรอคะเนี่ย ตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
พอลองไว้ เก้าสิบห้าครับ
เก้าหมื่นห้าตัวผู้ตัวเมียนะคะ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะคะลองไว้เก้าหมื่นห้าเนาะเพิ่งมาถึงยังไม่ได้มีการต่อรองเนาะ
ก็มาก็มาต่อแล้วครับ
อ๋อเข้ามาต่อเขาให้ราคาเท่าไหร่ถามได้ไหมคะ
เขาให้ต่ำกว่านั้นเยอะเลยครับ
อ๋อให้เยอะให้ให้ถึงแปดหมื่นไหมคะ
ไม่
อ๋อไม่ถึงด้วยเนาะอ๋อ ราคาไม่ค่อยดีเลยเนาะ ถ้าถ้าถ้าใครสนใจนี่ติดต่อได้ที่เบอร์อะไรคะถ้าอยากได้
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดเจ็ด
ค่ะ ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
สองหกสอง
สองหกสอง
เก้าแปดห้าสี่
เก้าแปดห้าสี่ค่ะความสูงนี่เท่าไหร่คะเนี่ย
ครับ พอวัดดอย ห้าสิบไปปลายครับ
ร้อยห้าสิบปลายๆเนาะ ตัวอ้วนตัวใหญ่มากลองไว้เก้าหมื่นห้าต่อรองได้เนาะ
ครับ
อายุประมาณกี่ปีได้คะตัวนี้
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับพอ
ไม่แน่ใจเนาะอ๋ออ่ะโอเคแล้วส่วนตัวนี้ล่ะคะ
ใช่ ตัวนี้พอเอาไว้เท่าไหร่ยี่ ยี่หกหรือเปล่า
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียคะ
ตัวผู้คือกัน
ตัวผู้เหมือนกันลอง ลองไว้ราคายี่สิบหก
ครับ
ขายไปเท่าไหร่คะเนี่ยพี่
ขายสองหมื่นห้าห้าร้อยครับ
แม่ลูกเหรอคะ
ทางไหนล่ะเสียข้อคอกไหม
อ่ะแม่ลูกนะคะขายไปแล้วสองหมื่นห้าห้าร้อย
ที่นี่มันยันแต่นี่มันฝือ ดึงดึงออกยังไงได้ไหม ขอทางนะครับ
อ่ะอันนี้ขายไปแล้วนะคะแม่ลูกสองหมื่นห้าห้าร้อย อ่ะ ส่วนตัวนี้สองหมื่นหกนะคะใครสนใจก็ติดต่อได้เป็นตัวผู้เหมือนกัน เท่าไหร่บ้างคะเนี่ยเอามากี่ตัวคะ เอามาหกตัวมีขายไปบ้างแล้วอ๋อ ราคาเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะอย่างอย่างตัวนี้เท่าไหร่คะตัวนี้ตัวผู้ปะคะ ราคาเท่าไหร่คะตัวนี้
ลุง นี่ของลุงอันนี้นี่ของลุง
อะไรนะคะ
อันนี้ของลุงครับ
ของลุงใช่ไหมอ๋อเลยไม่รู้ว่าเท่าไหร่เนาะ
เป็นแต่เป็นตัวตัวเมียมันยังเข่าดีครับ
อ๋อ อ่ะ
อ้อยอ้อยร้านไหนนะครับ
อ่ะไม่เป็นไรขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะมีมีเท่าไหร่บ้างคะเนี่ย
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
อ๋อหมายถึงตัวละใช่ไหมอ๋อตัวละสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยอ่ะอันนี้ตัวผู้ตัวเมียคะ ตัวผู้ทั้งสองตัว อ่ะ ประมาณกี่เดือนได้คะตอน ประมาณสิบเดือนทั้งสองตัวเนาะ เป็นตัวผู้ทั้งสองตัวเลยนะคะประมาณสิบเดือนได้ค่ะ ตัวละหมื่นกว่าบาทเนาะราคาต่อรองได้ เขาเขาสูงประมาณเท่าไหร่แล้วไม่รู้ร้อยยี่สิบ ถึงไหม
น่าจะประมาณนั้น
ประมาณนั้นน่ะเนาะเกือบเกือบร้อยยี่สิบอ่ะสนใจฝากเบอร์โทรด้วยค่ะ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
สี่เก้าสี่ห้า
สี่เก้าสี่ห้ามาจากที่ไหนคะ
มาจากนาโพบุรีรัมย์ครับ
นาโพบุรีรัมย์ขอบคุณนะคะ เท่าไหร่คะสองตัวนี้
ถามเขาเจ้านะครับ
อันนี้สองตัว เท่าไหร่คะ
หมื่นสองครับ
ตัวละหมื่นสองประมาณกี่เดือนคะ
ประมาณ ปียี่สิบเดือน
ประมาณยี่สิบเดือนได้ทั้งสองตัวใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ะตัวผู้เหมือนกันไหมคะ
ตัวเมียครับตัวเมียครับตัวเมีย
อ๋อสองตัวนี้จะเป็นตัวเมียใช่ไหมคะอ๋อ อ่ะ ตัวละหมื่นสองราคาต่อรองได้นะคะสนใจก็ โทรมาตามเบอร์พี่เมื่อให้เมื่อสักครู่นี้เนาะชื่อพี่อะไรนะคะ
ชื่อโอ๊คครับ
ชื่อโอโอ๊คใช่ไหมคะอ่าพี่โอ๊คนะคะขอบคุณนะคะ เอามากี่ตัวคะ
ไว้ไอ้นี่นี่มันเอามาหลายตัวอยู่มามาสัมภาษณ์มาทั้งพี่ละ
มา
สัมผัสมึงคนนี้ละ
สวัสดีค่ะพ่ออ้วน
สัมภาษณ์ได้นี่ มันให้มันออกคลิปดีตัวนี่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 มาถามมันเลย
เอามากี่ตัวคะเนี่ย
มาถามก็ถามไอ้
ถามไอ้ไหนถามไอ้พี่
ถามไอ้ไหน
ไหนไหนคนไหนก็ได้
ถามไอ้นี่เด้อ
อ่ะมีมีราคา
ฟังให้มันตรงประเด็นเด้อว่าได้กินยามาปานไหนนี่เหมือน
มีราคายังไงบ้าง
อันนี้ครับ
มีราคาแบบไหนบ้างคะเอามากี่ตัวอ่ะ
มีมาเช้าตัวไปแล้ว
ยี่สิบตัวอ่ะอย่างอย่างตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
สามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสามตัวผู้ตัวเมียคะเนี่ย
ตัวเมีย
ตัวเมียราคาสามหมื่นสามนะคะ
เขาให้ชาเจ็ด
ทองทองได้เลยเปล่าคะเนี่ยไม่ได้ทองนะคะแต่ว่าตอนนี้เขาให้ราคาอยู่ที่สองหมื่นเจ็ดใช่ไหมคะ
ยังไม่ท้อง ครับผม
โอ้กำลังต่อรองราคากันอยู่เนาะ
เอาเบอร์โทรไปน้ำนั่นแหละถ้าเดี๋ยวมีพูด
โอ้ยข่อยมีเบอร์โทรกันแล้วสองคนเรา
<laughs> แล้วก็มีตัวไหนอีกคะ
นี่ครับแม่นมันผูกอยู่ดากรถท่านได้ขายจักตัว
อ๋อ ตัวนี้ได้ไหมคะเนี่ย
มันคุยจากของกับชีพไป
ตัวนี้ก็ใช่
ตัวนี้ไม่ใช่อ่ะตัวนู้นใช่ไหม
เลยเดา
ตัวนี้สองตัวนี้ก็ควายลูกน้อง
อ่ะสองตัวนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ฝึกยันเลยดิ
สองตัวนี้ห้าหมื่นห้า
คู่นี้ห้าหมื่นห้าตัวเมียเหรอคะ
ครับ ตัวผู้
ตัวตัวตัวผู้ทั้งสองตัว
อ่า หาค่าแรงให้ลูกน้องไม่ได้เลยลูกน้องจับควายรอ
คู่นี้ห้าหมื่นห้าแล้วราคาเป็นยังไงเขาราคาเป็นยังไงคะสองตัวนี้
เขาให้สี่หมื่นเจ็ดคู่นี้
ลองไว้ห้าหมื่นห้าเขาให้สี่หมื่นเจ็ดเป็นตัวผู้ทั้งสองตัวเลยอ๋ออ่ะอ่ะ
มาละห้าหมื่น
โอเคอ่ะถ้าใครสนใจฝากเบอร์โทรหน่อยพี่
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
เก้าเก้าสามสอง
เก้าเก้าสามศูนย์พี่
สามสอง
มึงคือไห้เก้าตัวหนึ่ง
เก้าเก้าเก้าสามสอง
สามครับ
อ่ะมาจากที่ไหนนะคะพี่สารคามใช่ไหม
ครับผม
กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์มึงบอกเพิ่นมันถึงเนี่ย
ครับ
โอ้ เดาไปเลยเนาะมึงนี่เนาะ
เดี๋ยวจะนัดไปหากันดอก
พี่ชื่ออะไรนะคะ
ซื้อแม็กครับ
พี่แม็กนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอให้โชคดีนะคะ
ครับ โทรมานำเด้อบัดเนี่ย
ค่ะ
เอาเบอร์ไปแล้ว
ช่วงวันช่วงวันนี้หงหงเห็นว่าเอ่อ ชาวเวียดนามก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแต่ว่าคนมาขายเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ควายเยอะค่ะ แต่ว่า จริงๆแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ควายก็ยังราคาถูกอยู่นะคะแต่ว่าทางนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ
นอนนี่ก็ได้
ปัจจัยแต่ละสัปดาห์ด้วยค่ะเพราะอย่างเช่นแบบว่าวันไหนที่ เอ่อควายเยอะนะคะแต่ว่าถ้า คนที่มาซื้อเนี่ยจำนวนน้อยอะค่ะวันนั้น ราคาควายก็จะถูกกดนะคะแล้วก็จะทำให้วันนั้นควายราคาถูกค่ะ แต่ถ้าวันไหนที่ควายเนี่ยมาน้อยแล้วก็มีพ่อค้ามาซื้อเยอะค่ะอาจจะทำให้วันนั้นราคาควายเนี่ยขยับขึ้นได้นะคะ ซึ่งก็ต้องติดตามทุกๆสัปดาห์ค่ะ พ่อเอามากี่ตัวคะพ่อมากี่ตัวคะ
มาห้าตัวเหลือสี่
เอามาห้าตัวเหลือสี่ใช่ไหมคะ
ราคา
อันนี้แม่ลูกเหรอคะพ่อ แม่ลูกนี้เท่าไหร่พ่อ
หมื่นกว่า
แม่ลูก
เท่าไหร่นะคะ
หมื่นกว่า
หมื่นกว่า
ต่อได้เบิดมือ
หมื่นเท่าไหร่นะพ่อหมื่น
สองหมื่นกว่าดิ
สองหมื่นกว่า
อ๋อโทษทีสองหมื่นกว่าใช่ไหมคะ
สองหมื่น
สองสองหมื่นกว่าแต่ว่าลูกตัวผู้ตัวเมียคะ
ตัวเมียตัวเมีย
ลูกตัวเมียนะคะ
ตัวนี้สามแสนห้า
พ่อเอ่อพ่อขาอย่างแม่เขานี่สูงประมาณเท่าไหร่ได้พ่อ
ยี่สิบกว่าครับ
อันนี้ตัวแม่เขาใช่ไหมคะยี่สิบกว่า ร้อยยี่สิบกว่า ลูกตัวเมียนะคะ ราคาสองหมื่นกว่าต่อรองได้ อ้าว อ่ะพอฝากเบอร์โทรไว้ด้วยค่ะพ่อ
บ่เอาไว้ จำไม่ได้ครับ
พ่อเบอร์เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งพ่อมาจากที่ไหนคะ
วาปีปทุม
วาปีปทุมชื่อพ่ออะไรคะ
พ่อสมปอง
พ่ออะไรนะ
สมปอง
พ่อสมปองนะคะอ้าวสนใจติดต่อพ่อได้แล้วตัวไหนพ่อเอามาอีกตัวผู้ใช่ไหมคะนี่ อ่ะ อ่าอย่างอย่างผู้ผู้นี้เท่าไหร่พ่อ
สองหมื่นสี่พันห้า
สองหมื่นสี่พันห้าราคาเป็นยังไงพ่อวันนี้เขาให้ราคาเท่าไหร่วันนี้
รอดสองกับให้
เขาให้เท่าไหร่มีสองนิดๆกับรอดสองใช่ไหมคะอ๋อ ค่ะค่ะค่ะอ่ะวันนี้พ่อลองไว้ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะแต่ว่า เอ่อมีเจ้าหนึ่งมาให้สองนิดๆกับอีกเจ้าหนึ่งก็ให้ไม่ถึงสองนะคะเดี๋ยวรอต่อรองราคากันเนาะพ่อเนาะอ่ะต้องรอต่อรองกันก่อนขอบคุณนะคะขอให้โชคดีนะคะพ่อ
เจ๊เจ๊ถึงไปหน่อยพ่อเจ๊ ไปหน่อยมันน่ะบ่
ไหนคะ
นี่ครับ
เท่าไหร่คะเนี่ยเป็นแม่ลูกหรือว่ายังไงคะ
แม่ลูกครับ
แม่ไหนไหนตัวแม่อันนี้แม่เหรอคะ
นี่แม่ครับ
อันนู้นแม่เท่าไหร่คะเนี่ย
ครับ หมื่นแปดพันสองหมื่นแปดพันห้าร้อย
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยลูกตัวผู้เนาะ
ครับผม
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยแม่สูงเท่าไหร่คะเนี่ย
ร้อยสามสิบครับ
แม่สูงร้อยสามสิบ อ่า สองหมื่นแปดพันห้าร้อยต่อรองได้
ได้ครับผม
ขอเบอร์ไว้ด้วยค่ะ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามหกห้า
สามหกห้า
หนึ่งหกสามสาม
หนึ่งหกสามสามมาจากที่ไหนนะคะพ่อ
ลำไปมากครับ
ลำไปมาศนะคะอ่าสนใจก็ติดต่อได้นะคะ อ่ะ
เอาทายดูเดี๋ยวเขาเข้าเดี๋ยว
ขายไปแล้วเหรอคะ
ยังไม่ขายครับของผมอ่ะ
อ๋อ อ๋อตอนนู้น <laughs> ตัวผู้ตัวเมียนะพี่ ตัวผู้เหรอ ตัวเมียสองตัวเลยเหรอคะ
ไม่ของผมไม่ไม่
ขายไปอะไรคะ
สอง
อันนี้ตัวเมีย ตัวเมียนี่ขายไปเท่าไหร่คะขออนุญาตถามได้ไหม
เขาสัมภาษณ์ก่อน
<laughs> เท่าไหร่คะเนี่ยที่ขายไป อ๋อพี่พี่ขายพี่ขายไปเท่าไหร่คะตัวนี้
ขายเลยขายคนไทย
คู่นี้สี่หมื่นห้าตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งเนาะ
พ่อ
อ๋อตัวผู้ทั้งสองตัวเลยอ๋อขายไปแล้วนะคะ
ดีกว่าแทงสนุกครับผม
เป็นน้ำคือถือว่าผีนะ
ขายไปแทงสนุกครับเพราะว่ารักก็เล่นสนุก
เอามากี่ตัวคะ
เอามาสิบห้าตัวครับ
อู้สิบห้าตัวขายไปบ้างแล้ว ราคาเป็นยังไงคะพี่วันนี้
ราคาถูกครับ
ราคาถูกเนาะ
ถูกหลาย
<laughs> อ่ะ ขายไปครบหมดสิบห้าตัวยังคะ
ยังครับยังไม่หมดเลยครับ
ยังอ่าโอเคขอให้โชคดีนะคะ
ไอ้เมียไปต่อเขาหัวเมียเจ้าของเขา
ถามว่าได้ช่อง
เอ๊ะเรื่อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคนสวย
ได้กี่ตัวได้กี่ตัวแล้ว
สิบ ยี่สิบเจ็ดตัวแล้ว
ขายได้แน่นอนวันนี้ผมไม่
ยี่สิบเจ็ดตัวแล้วอู้ได้เยอะจังเลย
ผมบอกมาเรียนนะครับผมขายแท้
ครับ
เดี๋ยวก็ยังไงเดี๋ยวซื้อกินสักแปดสองแล้วมา คุณยายมีควายแม่คงคง
นี่เดี๋ยวแม่โค้งจะโค้งมาเลย เดี๋ยวโค้งสำเร็จอีกที
แม่ลูกนี่ครับ
อ้าวพ่ออันนี้ตัวผู้ตัวเมียคะเนี่ย
ตัวผู้
ตัวผู้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่พ่อ
สี่หมื่นหน่อยๆนี่แหละ
สี่หมื่นหน่อยๆนะคะ
ลองลอง
ราคาอันนี้เป็นราคาร้องนะคะ ราคาเป็นยังไงบ้างคะพ่อวันนี้
อุ้ยถอยมากๆเลย
ถอยใช่ไหมอย่างอย่างวันนี้เขาให้ราคาเท่าไหร่ตัวนี้
อันนี้ลองไปเขาก็ไม่ต่อเลยไม่ให้แล้วครับ
ยังไม่ต่อใช่ไหมโอ
เขาซื้อก็จะซื้อสามหมื่นหน่อยๆ
้ พออ๋อแบบเหมือนกับถ้าจะได้ก็ต้องสามหมื่นกหน่อยๆอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวรอต่อรองเนาะรอต่อรองกันก่อนนะพ่อเนาะ
ขายไม่ได้หรอก
อ่ะ เพราะว่าตัวนี้ก็ อ้วนเนาะ ตัวผู้ใหญ่นะคะ อ่ะเผื่อใครสนใจฝากเบอร์โทรไว้ด้วยค่ะพ่อ
นะ
ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยค่ะพ่อเผื่อใครสนใจ
ศูนย์หกห้าเจ็ด
ศูนย์หกห้าเจ็ด
ศูนย์สามห้าเจ็ด
ศูนย์สามห้าเจ็ด
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
ครับผม
โอเคค่ะพ่อมาจากที่ไหนคะ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์อย่างตัวนี้มันสูงประมาณเท่าไหร่พ่อ
ประมาณร้อยสี่สิบกว่านี่แหละ
ร้อยสี่สิบโดยประมาณเนาะอ่ะขอบคุณมากค่ะพ่อ อ่ะพ่อแม่ลูกเหรอคะพ่อเท่าไหร่คะเนี่ย
สองหมื่นห้าไม่มีคนถามเลย
สองหมื่น สองหมื่นห้าเนาะอันนี้ตัวผู้ตัวเมียคะลูก
ตัวผู้จ้า
ลูกตัวผู้นะคะอ้าวสองหมื่นห้าเนาะพ่อเนาะ
จ้า
ราคาเบาๆนะพ่อเนาะต่อรองได้ด้วย
จ้า
อ่า แม่สูงประมาณเท่าไหร่คะพ่อ ตัวแม่เขาเนี่ยหมายถึงว่าตัวแม่เขาสูงประมาณเท่าไหร่
ประมาณร้อยยี่ร้อยสามนี่แหละ
ร้อยสามสิบโดยประมาณนะพ่อเนาะ
ประมาณ
ค่ะร้อยสามสิบกว่าอ่าพ่ออ่ะพ่อฝากเบอร์โทรไว้ด้วยค่ะ
นะ
เบอร์โทรค่ะ
ครับศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่เก้าสี่
สี่เก้าสี่
ศูนย์เจ็ดสองสอง
ศูนย์เจ็ดสองสองพ่อมาจากที่ไหน
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์นะคะอ่ะขอให้โชคดีนะคะพ่อ
ครับ
ค่ะ
รู้ตัวเจ้าของไหมตีมปะเนี่ย พ่ออมสวัสดีครับ แม่สิครับ แม่ลูกแม่ลูกสองหมื่นแปดครับ สไลด์ให้เลยไม่กลัวหรอกขาดทุนขาดกี่บาทไม่รู้ ดูเอาดูเอาลงมาแล้ว
ลงไหลไปไหน
ฮะ
ลงไหลไปไหน
ห้องสามหมื่นสองแต่ก่อนแต่นี้มันก็ลงมาแล้วก็จะขายค่อย
พ่อมาหาซื้อเหรอคะ มาพ่อมาจากที่ไหนคะ
เพชรบุรีครับ
อ๋อมาจากเพชรบุรีได้ไปกี่ตัวแล้วคะ
ได้ไปสามสิบแล้ว
ได้ไปสามสิบซื้อเป็นควายแบบไหนคะพ่อ ควายรุ่นรุ่น
แม่ลูกบ้าง
อ๋อควายรุ่นรุ่นด้วยแล้วก็แม่ลูกด้วยใช่ไหมคะพ่อหนูขอเบอร์โทรพ่อไว้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สองหนึ่งห้า
สองหนึ่งห้า
หนึ่งสี่สามหก
หนึ่งสี่สามหกพ่อชื่ออะไรคะ
บางโกดครับ
บางโกดนะคะพ่อเอ่อมาทุกๆอาทิตย์ไหมคะ
ทุกนัด
ทุกนัดเลยใช่ไหมคะอ่าโอเคค่ะขอบคุณมากๆค่ะพ่อ
ผมไม่หนาเที่ยวมาตุนัดผมมาตุนัดไม่เห็นหนาโจ๊กเสียเนาะ ตามก็ตอกต่อตามต่อขายแล้ว ขายพื้นดีกว่า
คอย คอยลงทุน
ได้ปีไปเอ๊ะเนาะ
อ่ะนี่เวียดนามกำลังต่อรองนะคะเป็นควายตัวผู้ค่ะ ส่วนใหญ่เวียดนามอ่ะเขาจะซื้อเป็น ควายเนื้อนะคะ หรือบางทีน่าจะเอาไปขุนขายด้วยค่ะบางทีถ้าแบบยังไม่อ้วนอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไปขุนแล้วก็แล้วก็ขายเป็นควายเนื้อต่อไปอะค่ะ เท่าไหร่คะพ่อ
ก็จะเอา สองหมื่นหกพัน
อ๋อสองตัวผู้
เวียดมันให้
ไอ้ต่อสองหมื่น
เออมันให้สองหมื่นมันให้น้อยเวียดอ่ะ
เดี๋ยวรอต่อรองราคากันก่อนเนาะ
สองหมื่นซื้อได้ไหม น้อง ฮะ ราคาควายไม่ได้ปะ
ค่ะ
เมื่อได้เห็นมันก็ขายควายนะ
อ่ะ
น้องสาวนี่
สับ
Hàng thì nó mà mua đi thì chủ con lé mình cứ đứng đây.
น้องสู้งามไหม
อ่ะ ขอบคุณนะคะพ่อขอให้โชคดีนะคะ
เห็นไหม
เท่าไหร่คะพ่อ หมื่นเจ็ดพันห้าเป็นตัวผู้ใช่ไหมคะ อ่าราคาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้านะคะตัวนี้ ราคาเป็นยังไงบ้างพ่อ ราคาเป็นยังไงพ่อ อย่างอย่างวันนี้เขาให้ราคาเท่าไหร่คะพ่อตัวนี้อย่างวันนี้เขาให้ราคาเท่าไหร่คะ ให้ถูกกว่านี้อีกเนาะหมายถึงว่าพ่อลองไว้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าแต่มีคนมาต่อรองให้ราคาเท่าไหร่บ้างคะตัวนี้ เขาให้หนึ่งหมื่นหกพันใช่ไหมคะอ่า อ่ะ เดี๋ยวรอต่อรองราคากันก่อนนะพ่อเนาะ อ่า